เหงาจังเลยครับวันนี้ทุกคนทิ้งหิมะไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นชานี่ลิงกิตกูจริง หรือแม้แต่พี่แพนด้าก็หนีหิมะไปเหงาจังเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับหิมัต
ครับ
อ้าวหิมัตไม่เห็นรับสลามเลยอะครับ
วะอะลัยกุมุสสลามครับ
ครับสงสัยจะเหงาจริงๆด้วยรับสลามยังไม่รับสลามเลยนะครับวันนี้หิมัตไม่เหงาแน่นอนครับเพราะว่าพี่บุครีนะครับได้มาถึงรายการแล้วนะครับตอนแรกยังกังวลอยู่ว่าเอ๊ะจะมาจัดรายการได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าติดภารกิจสำคัญนะครับกับภารกิจค่ายหนูรักอิสลามในวันนี้ครับหิมัตเราก็เลยได้ตั้งชื่อตอนว่าตอนค่ายหนูรักอิสลามนะครับพร้อมกับการที่เรานั้นได้เชิญแขกรับเชิญพิเศษนะครับได้มาร่วมรายการในวันนี้กันด้วยนะครับหิมัตคงอยากจะรู้นะครับ
ครับ จริงเหรอครับ
รวมถึงน้องๆที่ติดตามรับชมรายการนะครับก็คงอยากจะรู้นะครับว่าใครล่ะครับที่จะมาเป็นแขกรับเชิญนะครับที่จะมาพูดคุยกันในรายการของเราในวันนี้นะครับน้องๆที่ติดตามรับชมรายการบ่าวตัวน้อยนะครับตอนนี้แขกรับเชิญของเรานะครับก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราไป ไปพบกับพวกเขากันได้เลยนะครับว่าแขกรับเชิญเนี่ยมีใครบ้างครับหิมะครับ
ครับ
อ้าวนะครับคนที่อยู่ทางด้านใกล้กับพี่บุครีมากที่สุดนะครับอ่าชื่ออะไรครับให้สลามก่อนครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะ
ใกล้ๆนะครับ
บะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับชื่ออะไรครับ
อิลฮามครับ
อิลฮามครับคนต่อไปเลยอิลฮามส่งมาไปเลยครับ ให้สลามครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับชื่ออะไรครับ
ฟุตกรครับ
น้องพุทธกรครับคนต่อมาครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับชื่ออะไรครับ
น้องกอดรีครับ
น้องกอนเตอรี่ครับ คนสุดท้ายครับเชิญครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ
ผมชื่อเด็กชายดาเนียลรัตเจียงครับ
อ๋อครับน้องแดเนียลนั่นเองนะครับอ้าวไม่มาที่ที่พี่คดีต่อครับหิมัสครับ
ครับ
หิมัสทำหน้างงๆเลยใช่ไหมครับทีนี้เหงาหรือเปล่าหิมัส
เดี๋ยวดูก่อนน่าจะไม่เหงาแล้วนะครับ
น่าจะไม่เหงาแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนๆมากันเต็มเลยนะครับแล้ววันนี้มากันทำไมเยอะแยะเลยเนี่ยนะครับบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าวันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้เห็นบางส่วนนะครับจากความรู้สึกนะครับหิมัสว่าน้องๆที่ได้ไปเข้าค่ายหนูรักอิสลามนะครับน้องๆที่นั่งกันอยู่ตรงนี้สี่
ครับ
สี่ สี่คนด้วยกันเนี่ยนะครับก็เป็นสมาชิกของค่ายหนูรักอิสลามในครั้งนี้ด้วยนะครับเคยเข้าค่ายมากี่ครั้งกันแล้ว
สองครับ
สองครั้งนะครับเคยเข้าค่ายกี่ครั้งแล้วครับ
สามครั้งครับ
สามครั้งครับกอนเดอรี่ล่ะครับ
สามครั้งครับ
สามครั้งเหมือนกันครับแดเนียลครับ
สามครั้งครับ
สามครั้งเหมือนกันนะครับเดี๋ยวพูดทางๆไม่เลยนะครับพี่หิมัสครับพี่หิมัสมีคำถามที่อยากจะถามน้องๆหรือเปล่า
ครับ อืม แป๊บหนึ่งนะ น้องก็เดลี่นี่เคยโทรมาในรายการใช่ไหม
ใช่คนเดียวกันหรือเปล่าครับ อ่านี่แหละครับน้องกอดรีมาเผยโฉมให้พวกเราได้เห็นกันแล้วนะครับจากแฟนๆรายการนะครับที่เคยโทรมามีส่วนร่วมวันนี้มานั่งแบบตัวเป็นๆให้เห็นกันเลยนะครับเอาละครับวันนี้เรามาแวะพูดคุยกันเรื่องค่ายนะครับตอนนี้เด็กๆนั่งกันหน้าจออาจจะรู้สึกเกร็งๆกันนะครับไม่คุ้นกับการที่จะมานั่งเห็นตัวเองที่หน้าจอนะครับเออวันนี้นะครับน้องแดเนียลครับน้องกอดรีและน้องฟุตกรครับรวมถึงน้องหิมัสน้องหิมัสแล้วก็พี่อัตฮามสลับกันแล้วนะครับพี่อิลฮามครับ
โอ้
อิลฮามครับอิลฮามวันนี้พี่โอคลีอยากจะถามนะครับถึงรายละเอียดของค่ายเนี่ยความรู้สึกก่อนเลยแล้วกันครับเออหิมัสครับมาดูกันดีกว่าว่าเด็กๆเนี่ยรู้สึกยังไงกับค่ายบ้างถามทุกคนเลยเดี๋ยวอิลฮามตอบเสร็จเนี่ย
ครับ รู้สึกไงครับ
ก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆเลยครับรู้สึกยังไงบ้างครับกับค่ายหนูรักอิสลามในครั้งนี้มองกล้องแล้วก็บอกกับท่านผู้ชมเลยครับ
รู้รู้สึกสนุกครับ
ถือไมค์ตรงนี้ครับอ่า
รู้สึกสรู้สึกสนุกครับ
สนุกมากไหมครับ
มากครับ
มีความสุขไหมครับ
มีครับ
มีความสุขสังเกตได้จากรอยยิ้มก็เห็นแล้วนะครับโน่นน้องทำมองกล้องนู้นครับอ่ามองไปที่ท่านผู้ชมเลย นะครับเอาละครับน้องอิลฮามระวังหิมะงับหูนะครับอยู่ใกล้ๆนะครับเอานะครับส่งต่อให้กับน้อง <coughs> ฟุตกรเลยน้องฟุตกรเนี่ยหิมะคุ้นๆกับชื่อนี้ไหม
คุ้นๆเลยครับ
อ่าน้องฟุตกรก็เป็นอีกคนหนึ่งที่โทรมามีส่วนร่วมในรายการวันนี้มานั่งตัวเป็นๆเช่นกันครับน้องฟุตกรครับค่ายครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
สนุกครับ
ประทับใจในส่วนไหนบ้าง
สนุกจริงเหรอ
จริงครับ
สนุกจริงๆนะครับแล้วแล้วส่วนไหนที่ประทับใจมากที่สุดเลยครับน้องฟุตกรเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงรายละเอียดนะครับน้องฟุตกรบอกก่อนว่าส่วนไหนที่ประทับใจมากที่สุด
เกี่ยวกับกิจกรรมต่าง ๆ ครับ
อ่ากิจกรรมนะครับเป็นส่วนที่ประทับใจมากนะครับเอ้าต่อเลยครับน้องกอดรี่ครับน้องกอดรี่เข้าค่ายครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้วใช่ไหมครับรู้สึกยังไงบ้างครับน้องกอดรี่
สนุกครับ
สนุกมากไหม
มากครับ
ชอบช่วงไหนของกิจกรรมหรือว่าชอบช่วงชอบช่วงไหนของค่ายมากที่สุดการกินการนอนการรับประทานอาหารการร่วมกิจกรรมเนี่ยชอบในเรื่องอะไรครับ
ร่วมกิจกรรมครับ
อ๋อเรื่องกิจกรรมเหมือนกันครับน้องเดนเนียลต่อเลยครับอ่าน้องเดนเนียลครับกิจกรรมเพื่อนๆบอกว่ากิจกรรมหมดเลยเนี่ยน้องเดนเนียลเข้าค่ายมาเป็นปีที่สามแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับ
ส่วนที่คิดว่าชอบมากที่สุดเลยเกี่ยวกับค่ายเนี่ยนะครับเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ตะลุยแดนผู้ศรัทธา
โอ้บอกชื่อกิจกรรมมาเลยใช่ไหมครับ
โอ้
โอ้พี่หิมัส
ครับ
พี่หิมัสรู้จักตะลุยแดนผู้ศรัทธาไหม
เป็นยังไงอะครับไปผจญภัยเหรอครับ
ต้องให้เด็กๆอธิบายให้ฟังแล้วครับเอาละครับน้องเดนนี่อธิบายให้เพื่อนๆที่ติดตามรับชมรายการบ่าวตัวน้อยฟังหน่อยว่าตะลุยแดนผู้ศรัทธาเนี่ยเขามีกิจกรรมมีอะไรยังไงบ้างทำไมถึงชอบอะครับน้องเดนนี่ครับ
เพราะมียิ
เอาไมค์ห่างๆหน่อยครับอ่าครับ
เพราะมียิงธนู
อ๋อมียิงธนูด้วย
แล้วก็ยิงปืน
ยิงปืนด้วยครับ
โอ้โหอยากไปเล่น
แล้วก็ พายเรือครับ
อ๋อมีพายเรือยิงปืนยิงธนูนะครับแล้วมีอะไรอีกไหม มีมีฐานขี่ม้าอัศวินอะไรหรือเปล่ามีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีนะครับแต่เป็นยางเล็กยางใหญ่อะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมครับก็เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานกันมากเลยนะครับเอาละครับจบไปสำหรับกิจกรรมหนึ่งนะครับที่น้องๆบอกว่าประทับใจนะครับจริงๆแล้วกิจกรรมที่ชื่อว่าตะลุยแดนผู้ศรัทธาเนี่ยพี่หิมัสครับ
ครับ
มันเป็นชื่อรายการหนึ่งของ White Channel แต่ก่อนเลยพี่หิมัส
หรอ
อ่าเป็นรายการที่ชื่อรายการว่าตะลุยแดนผู้ศรัทธาใช่ไหมครับเด็กๆอ่าน่าจะคุ้นๆเคยดูกันนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เริ่มตั้งแต่ปีที่แล้วที่มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับเอาละครับมามาถามน้องอิลฮามต่อเลยละกันพี่หิมัสพี่
ใช่ครับ
ครับ
หิมัสคำถามที่อยากจะถามน้องอิลฮามคืออะไรดีล่ะครับ
ครับ อุ๊ยถามอะไรดี
ถามว่า
ถามว่ายังไงอะครับ
น้องอิลฮามกำลังลุ้นอยู่เอ๊ะพี่หิมัสจะถามอะไรนะครับพี่คนนี้นึกคำถามให้แล้วกันนะครับคำถามก็คือเรื่องของความประทับใจที่เกิดขึ้นในค่ายเนี่ยเราขอเจาะเรื่องของกิจกรรมแล้วกันในเมื่อน้องๆบอกว่าที่น่าจะประทับใจมากที่สุดนะครับฟุตกรกับกอดดารี่แล้วก็แดเนียลครับคือเรื่องของกิจกรรมใช่ไหมครับ
ครับ
งั้นขอเจาะแล้วกันนะครับว่าน้องอิลฮามกิจกรรมที่น้องอิลฮามคิดว่ามันสนุกมากที่สุดเลยแล้วก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้อะไรมากเลยตามความเข้าใจของน้องอิลฮามเนี่ยคือกิจกรรมอะไรครับลองบอกกับเพื่อนๆหน่อยครับ กิจกรรมอะไรดีครับ
ลัลลี่ตามรอยนบี
อ๋อแรลลี่ตามรอยนบีนะครับกิจกรรมแรลลี่ตามรอยนบีเนี่ยมันเป็นยังไงอะครับน้องอิลฮามทำไมถึงบอกว่ามันสนุกมากๆเลยครับ มีอะไรในในกิจกรรมนี้บ้างไหนลองบอกเพื่อนๆหน่อยสิครับ
เขาให้ทำตามหาตัวเลข
ครับ แล้วก็ยังไงต่อครับ
เกี่ยวกับนบี
ตามหาตัวเลขเกี่ยวกับนบีและตัวเลขอะไรเกี่ยวกับนบีบ้างครับน้องอิลฮาม
มีเลขหนึ่งถึง เลขมีเลขหนึ่งถึงเลขหกสิบสามครับ
หกสิบสาม
อ๋อมีมีเลขหนึ่งถึงเลขหกสิบสามเป็นช่วงอายุของท่านนบีโอ้อันนี้เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากนะครับแล้วเด็กๆทำอะไรกันบ้างครับในกิจกรรมนี้ครับ
ได้ตามหาแล้วก็ตอบคำถาม
อ๋อหมายถึงว่า
ตอบคำถามเกี่ยวกับนบีครับ
เราจะได้ตัวเลขไปใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปวิ่งตามหาตัวเลขในสถานที่ที่อยู่ในบ้านชายคลองใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเราพอได้ตัวเลขมาแล้วเราก็มาตอบคำถามอ๋อเกี่ยวกับช่วงอายุต่างๆของท่านนบีนะครับอันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สนุกสนานและก็แทรกความรู้ไปอย่างมากมายเลยนะครับเอาละครับเราไปดูกันต่อเลยนะครับผ่านจากน้องอิลฮามไปนะครับน้องฟุตกรครับพี่หิมัสครับ
ครับ
น่าจะคำถามเดียวกันใช่ไหมครับพี่หิมัส
ครับผม
ถามว่าพี่หิมัสถามว่า
ครับอะไรคือสิ่งที่น้องๆประทับใจเมื่อมาค่ายที่นี่ครับ
อ่านะครับกิจกรรมที่ประทับใจมากที่สุดน้องฟุตกรนึกถึงกิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมอามีนนบีที่รักครับ
อามีนนบีที่รักเป็นยังไงบ้างครับ
พี่เลี้ยงมา เล่าเรื่องของท่านนบีให้ฟังครับ
มาเล่าเรื่องราวของท่านนบีให้ฟังนะครับพร้อมกับใส่เรื่องของความรู้สึกไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
พี่เลี้ยงได้เปรียบเทียบในเรื่องอะไรให้ให้กับน้องฟุตกรเท่าที่จำได้ได้บ้างครับเรื่องของการนอนหรืออะไรการกินอะไรหรือเปล่าครับ
การพูด การกิน การนอน
อ่ายังไงอะครับอธิบายให้กับเพื่อนๆได้ฟังได้ไหมครับว่าท่านนบีได้พูดได้กินได้นอนยังไงแล้วแตกต่างยังไงกับเราอะครับ ได้ไหมครับ
สมัยก่อนท่านนบีนอนบนพื้นทรายไม่มีที่นอนนุ่มๆอะไรอย่างนี้เหมือนเราครับ
อ๋อครับในขณะที่เรามีพัดลมด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
ท่านนบีไม่มีพัดลมในสมัยท่านนบีครับและเรื่องของการกินของท่านนบีล่ะครับ
ท่านนบีกิน บางวัน กินแค่ อินทผลัมเม็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับอันนี้
ถ้าไม่มี
ถ้าไม่มีทำไงครับ
ถ้าไม่มีก็
ถือศีลอดไปเลยครับ
เลียเม็ดอินทผลัมหรือก็ถือศีลอด
อ่า ครับผมอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นจากการปลูกฝังในค่ายนะครับหิมะเป็นยังไงบ้างครับจากความประทับใจของน้องฟุตกร
โอ้ รู้สึกดีจังเลยครับหิมะไม่ได้ไปอ่ะ
โอ้ หิมะไม่ได้ไปเสียดายมากเลยนะครับเพราะว่าเบาตัวน้อยเองติดธุระกันเลยไม่ได้ไปกันหลายๆคนนะครับเอาละครับจบจากน้องฟุตกรไปแล้วนะครับไปดูต่อที่น้องกอดเดอรี่นะครับน้องกอดเดอรี่ครับกิจกรรมที่น้องกอดเดอรี่คิดว่าประทับใจมากที่สุดเลยแล้วก็มีความสุขสนุกกับกิจกรรมนี้มากๆและได้ประโยชน์เรื่องของความรู้มากๆเลยกอดเดอรี่นึกถึงกิจกรรมอะไรครับ
ครับ
ละครสอนคนครับ
อ๋อมีละครสอนคนด้วยใช่ไหมครับ
โอ้
ละครสอนคนเพิ่งจะจบไปเมื่อคืนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างไหนเล่าให้กับเพื่อนๆฟังหน่อยครับเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมากครับ
สนุกมากเลย มันเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังได้ไหมว่ามันมันพูดถึงเรื่องอะไรครับ
อิสลามครับ
พูดถึงเรื่องอิสลามนะครับ เรื่องฮีโร่ใช่ไหมครับฮีโร่ฮีโร่ตัวจริงเนี่ยนะครับของเด็กๆเนี่ยน้องกอดรีพอจะทราบไหมครับเด็กทั่วไปที่ไม่ใช่มุสลิมครับพี่หิมัสครับเขามีฮีโร่ของเขาใช่ไหมหิมัส
ครับ ใช
พี่หิมัสมีฮีโร่ไหม
่ มีครับ
มีเหมือนกันเหรอครับเอาสมัยยาฮิลียะเนี่ยพี่หิมัสมีฮีโร่เป็นอะไรอะครับ
โอ้สมัยยาลิฮิยะเลยเหรอครับ
ยาฮิลียะเลยครับ ก่อนที่จะมาเอาอิสลามมาใส่ในการดำเนินชีวิตนะครับพี่หิมัส
โอ้โห
มีฮีโร่เป็นตัวอะไรเอ่ย
ไว้ทำไมครับ
อ่าเห็นไหมนะครับฮีโร่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับพี่หิมัสบอกว่าฮีโร่ของพี่หิมัสนั้นก็คือสไปเดอร์แมนนั่นเองนะครับในขณะที่เด็กๆก็มีฮีโร่ที่ต่างกันครับน้องแดเนียลครับน้องกอดเดอรี่ครับแล้วฮีโร่ที่พูดถึงในในกิจกรรมของละครสอนคนหรือว่าด้วยรักอิสลามอะครับน้องกอดเดอรี่นึกถึงอะไรแล้วก็เล่าอะไรเพื่อนๆฟังได้บ้างกับเกี่ยวกับกิจกรรมนี้ครับ
ท่านนบีมูฮัมมัดคือฮีโร่ตัวจริงของเราครับ
โอ้นี่คือข้อสรุปของกิจกรรมนี้นะครับว่าจริงๆแล้วท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นคือฮีโร่ตัวจริงของพวกเรานะครับแดเนียลมีอะไรเสริมไหมครับเกี่ยวกับเรื่องละครสอนคนมีไหม
มีไหม
มีครับ
มีเหรอครับเป็นยังไงบ้างครับไหนเล่าให้กับเพื่อนๆฟังหน่อย
ได้รู้ถ้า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 เราไม่ละหมาดเราก็จะอดกินน้ำกินน้ำ
บ่อน้ำ
บ่อน้ำซ้ำๆของ
บ่อน้ำนบีอ๋อครับ
ใช่บ่อน้ำบ่อน้ำนบี นบีก็จะตักให้เรากิน แบบแบบบริการให้เหมือนงานแต่ง้งานอะไรครับ
โอ
โอ้อย่างนั้นเลยใช่ไหมครับนั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของค่ายนะครับจริงๆแล้วนะครับยังมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายเลยนะครับพี่คนขอเอ่อเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับกับเรื่องกิจกรรมต่างๆหรือให้เด็กๆที่ได้มาร่วมในวันนี้ครับพี่มัดครับได้
ครับ
ครับ
ช่วยเสริมกันนะครับถึงกิจกรรมที่ทางค่ายของเราเนี่ยได้จัดขึ้นนะครับวันแรกเลยนะครับเรามีกิจกรรมที่ชื่อว่ารอซูลูนากุดวะตูนานะครับนั่นคือรอซูลของเราแบบอย่างของเรานะครับไม่รู้ว่าเด็กๆจำได้บ้างหรือเปล่าว่ากิจกรรมนี้นะครับมันมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง น้องฟุตกรจำได้ไหมครับ
จำได้ครับ
อ่าแบบรอซูลของเราแบบอย่างของเรามีฐานอะไรบ้างที่น้องฟุตกรนึกออกนะครับแล้วมีเนื้อหายังไงบ้างครับน้องฟุตกร
มีฐานสถานีดะวะห์ครับ
โอ้เขาให้ทำอะไรครับ
ไม่ได้เข้าไปครับ
โอ้ไม่ทันได้เข้าไปครับแล้วฐาน
เข้าไปครับ
ใครได้เข้าฐานนี้บ้างครับอ่าเชิญเลยไหนเล่าเล่าให้ฟังสิครับว่า ฐานนี้เขาชื่อสถานีดาวะนี่มันชื่อรายการของ White Channel นะครับซึ่งเด็กๆเองนะครับก็ได้สัมผัสกับชื่อของรายการของ White Channel นะครับรวมถึงกิจกรรมที่เกิดขึ้นด้วยกิจกรรมที่บอกว่ารอซูลของเราแบบอย่างของเรานะครับเอ่อแล้วก็มีฐานที่ชื่อว่าฐานสถานีดาวะเนี่ยครับเดี๋ยวนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรมนี้ครับเขาให้ทำอะไรครับ
อืม เขาให้เขียนให้เขียนว่าความดีความชั่ว แล้วก็ แล้วก็ให้แบ่งว่าอะไรดีกับไม่ดี
ครับแล้วแล้วไงต่อครับพอเรารู้ว่าอันไหนเป็นความดีความชั่วแล้วก็เราต้องทำยังไงครับ
แล้วเราก็ต้องเอาไปปฏิบัติ
อ่านะครับเราต้องตักเตือนในสิ่งที่มันไม่ดีให้คนที่ทำไม่ดีอยู่ออกห่างใช่ไหมครับและสิ่งที่ดีเราก็ต้องทำยังไงครับ
ใช่ครับ ต้องก็ทำดีต่อไป
ทำดีต่อไปเชิญชวนให้คนอื่นได้ทำความดีด้วยนะครับแล้วมีฐานอย่างอื่นอีกไหมครับใครจำได้ครับอ้าวน้องกอดดี้หรือน้องฟุตกร อ่าน้องฟุตกรน้องฟุตกรครับอะไรครับที่เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่อยู่ในฐานกิจกรรมของรอซูลูนากุดวะตุนาครับ
ฐานรัก ฐานรักความสะอาดครับ
รักความสะอาดเขาให้ทำอะไรอะครับ
เขาให้รู้จักกับสิ่งที่ใช้ทำความสะอาดต่างๆครับ
อุปกรณ์ในการทำความสะอาดใช่ไหมครับแล้วมีอะไรที่เป็นความรู้ใหม่สำหรับน้องฟุตกรบ้างครับ
มี คราด
อ่าเรื่องของคราดนะครับคราดเขาเอาไว้ทำอะไรครับน้องฟุตกร
ไว้ กวาดพวกใบไม้พวกหญ้า
อืม ที่บ้านมีไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับวันนี้ก็น่าจะเป็นความรู้ใหม่ของเด็กๆหลายๆคนเลยครับพี่หิมัสครับพี่หิมัสสนใจจะถามคำถามไหนกับเด็กๆเป็นพิเศษหรือเปล่าครับเพราะว่ากิจกรรมนี้นะครับสามวันเต็มๆเลยใช่ไหมครับกับกิจกรรมที่เรียกได้ว่าแทบจะไม่มีจังหวะในการที่จะนั่งพักกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
พอจะพักแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็พี่เลี้ยงก็ส่งสัญญาณว่าอ้าวเตรียมตัวเข้ากิจกรรมต่อไปใช่ไหมครับแล้วก็มีการนับตัวเลขกันบ่อยมากนะครับในค่ายนี้นะครับพี่หิมัสครับ
ใช่ครับ
ครับ
พี่หิมัสมีคำถามที่จะถามเด็กๆไหมครับ
อืมเนี่ยรู้มาว่าค่ายเนี่ยนะมีน้องๆมาสมัครเยอะมากเลยแล้วน้องรู้จักเพื่อนใหม่กี่คนนะครับ
อ่ามีเพื่อนใหม่กันกี่คนบ้างไหน
หลายคนครับ
อิลฮามจะตอบไหมครับเชิญเลยอิลฮามลองบอกเลยครับ
มีอยู่หลายคนครับ
มีเพื่อนจากไหนมาบ้างไหมที่มันไม่ได้มาจากกรุงเทพอะครับมีไหม
ขอขอครับ
อ่าเชิญครับเดี๋ยวนี้ครับ
ญาติพี่น้องผมครับ
อ๋อมีญาติพี่น้องมาด้วยครับมาจากไหนอะครับ
อยู่ใกล้ๆ อยู่ใกล้ๆบ้านเพียงวนะครับ
อ๋ออยู่ใกล้ๆบ้านครับคือไม่รู้ว่าเขาจะมาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่พอเราไปเข้าค่ายก็ไปเจอกันที่นั่นด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วค่ายนี้นะครับบอกกับท่านผู้ชมก่อนนะครับเด็กๆที่ได้มานั่งกันอยู่ตรงนี้นะครับรวมถึงเด็กๆค่ายจริงๆวันนี้เราจะขนกันมาเยอะกว่านี้นะครับแต่เนื่องจากระยะเวลาค่อนข้างที่จะจำกัดนะครับแล้วก็การเดินทางเนี่ยก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะมาทันรายการหรือเปล่านะครับก็ด้วยกับการช่วยเหลือของอัลเลาะห์ใช่ไหมครับเด็กๆครับเรา
ใช่ครับ
ครับ
ก็สามารถซิ่งรถมาทันนะครับนึกว่าจะไม่ทันเวลานะครับก็ยังมาทันเวลาและมาออกรายการให้กับท่านผู้ชมได้ได้ดูกันด้วยรวมถึงน้องๆที่ติดตามรับชมรายการบ่ บ่าวตัวน้อยเป็นประจำนะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งจากกิจกรรมของรายการเบ่าตัวน้อยนะครับที่เราได้เราได้มีการทำกิจกรรมไม่ใช่แค่ในโทรทัศน์นะครับเราก็มีการลงพื้นที่มีการจัดค่ายให้กับเด็กๆด้วยนะครับก็มีผู้ปกครองสนใจกันหลายคนนะครับที่อยากจะให้ลูกๆเนี่ยได้มาเข้าร่วมนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับเราก็อาจจะมีข่าวเนี่ยประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆต่อไปนะครับเรามาดูในเรื่องของรายละเอียดค่ายกันต่อหิมะครับ
ครับผม
มันมีกิจกรรมหนึ่งเด็กๆหัวเราะกันแล้วก็สนุกสนานกันมากเลยครับพี่หิมะ
กิจกรรมอะไรครับ
กิจกรรมชื่อว่าเรื่องเล่าจากนบี
อืม
เอ๊ะมันเป็นเรื่องเล่าจากนบีแล้วมันตลกมันขำยังไงครับ
นั่นน่ะสิครับ
เนื่องจากว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าอาจารย์มูริทิมเสนน่ะ เขาไม่ได้ไปค่ายนะครับแต่เขาไปโผล่ที่ค่ายได้ยังไงเนี่ยให้เด็กๆเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างครับ
เอา ไปโผล่ยังไง
เอาใครจะเล่าให้ฟัง
ผมครับ
ใครจะเล่าให้ฟังครับเอาผัดกันผัดกันใครจะเล่าครับอ่าเชิญครับอิลฮามครับ
เขาอยู่ในจอแต่เขามองเห็นครับ
ยังไงอะครับ
ก็
ไม่รู้ครับ
ก็คือก็คือ
อ่าครับแบ่งแบ่งไมค์กันครับ
ก็คือเขาเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่าใครรู้จักท่านนบีมุฮัมมัดบ้างและและ
ครับ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็อาจารย์มุริบอกว่านี่ไงมีคนยกด้วยแล้วก็แล้วก็มีคนแล้วก็ยกว่าถามใครรู้จักแล้วก็มีคนยกแล้วก็แล้วก็ถามคนที่ใส่หมวก
ครับ ถามคนที่ใส่หมวกด้วยใช่ไหมครับซึ่งใครเป็นคนใส่หมวกในวันนั้นครับอิลฮามใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อินฮามแล้วก็อัชรับเสียประเสริฐ
อิลฮามใส่หมวก แล้วเป็นยังไงตอบไหม
แต่เขาถามผม
ถามอิลฮามใช่ไหมครับแล้วอิลฮามตอบได้ไหมครับ
ครับ เขาตอบได้แต่ว่าเขาไม่ได้ยินครับ
<laughs> ตอบได้ โอ้นะครับคืออาจารย์มุริดมองเห็นได้ยังไงไม่รู้เด็กๆสงสัยมากเลยนะครับ
เพราะว่าสงสัย
ครับ
สงสัย คนคนที่เขาเป็นตากล้องสงสัยเขาน่าจะบอก
อ๋อไม่ทราบเหมือนกันนะครับอาจารย์มุริดจะมีตาเทปหรือว่ายังไงนะครับแต่เป็นกิจกรรมหนึ่งครับที่เด็กๆได้ประโยชน์อะไรบ้างจากกิจกรรมเรื่องเล่าจากนบีพี่ฮิมัสครับ
ครับ
ไม่ใช่แค่สนุกสนานอย่างเดียวใช่ไหมครับเด็กๆยังมีเขาเรียกว่าเนื้อหาวิชาการที่อาจารย์มูริดเองก็คัดสรรมามอบให้กับเด็กๆด้วยนะครับพี่ฮิมัสอยากรู้ไหมว่าเนื้อหาเป็นยังไงบ้าง
ครับ เป็นยังไงอะครับ
อ้าวน้องกอดรีลองบอกสิครับว่าอาจารย์มูริดเล่าเรื่องอะไรให้กับพวกเราได้ฟังบ้างความลำบากของท่านนบีการโดนกลั่นแกล้งแล้วท่านนบีตอบโต้อะไรยังไงบ้างครับกับเหตุการณ์ที่อาจารย์มูริดเล่าให้ฟังครับน้องกอดรีครับ
ท่านนบีไม่ได้ตอบโต้กลับ
ท่านนบีโดนทำอะไรครับตอนนั้นนะครับ
โอ้ตั้งหลายอย่างครับ
โดนปาหินใส่หัว
จนกระทั่งเป็นยังไงครับ
จนกระทั่งเลือดออกตั้งแต่หัวถึงเท้า
อ๋อเลือดออกตั้งแต่หัวถึงเท้าเลย
และแต่ว่าแต่ว่านบีก็ไม่ตอบโต้นบีก็ยังอดทนอยู่
ครับโหนี่เป็นประโยชน์ครับ
แล้วตอนนบีละหมาดคนเอาเชือกมารัดคอนบีแล้วก็ซอฮาบะก็ไม่เห็นมาดีแล้วซอฮาบะ ก็ไล่ออกไป
อ่านะครับก็มีเหตุการณ์หลายๆอย่างใช่ไหมครับ
แล้วก็ตอนนบีสุญูด แล้วก็พวกพวก ศาสนาต่างชาติเขาเอา เอา ไส้เอาไส้ของเอาตับของ
ไส้อูฐใช่ไหมครับกระเพาะอูฐอ่านะครับ
กระเพาะของอูฐเอามาวางบนหลังท่านนบี
แล้วกระเพาะอูฐเหมือนกระเพาะปลาไหมครับ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนฮะอันนี้เป็นเป็นมุกของอาจารย์หมูริสนะครับถามกับเด็กๆว่ากระเพาะอูฐเหมือนกระเพาะปลาไหมครับไม่เหมือนนะครับเด็กๆก็ตอบสนุกสนานกันนะครับแต่ได้ประโยชน์เยอะเลยนะครับพี่มาร์ทเห็นไหมครับว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับกับค่ายหนูรักอิสลามเนี่ยนะครับมันแอบสอดแทรกแบบกิจกรรมสนุกๆครับพี่
ไม่
อืมเรียกว่าสนุกแบบมีความรู้
มาร์ท อ่าเรียกว่าสนุกอย่างมีความรู้เล่นให้เพลินเลยนะครับ Learn and Play เล่นไปด้วยมีความสุขไปด้วยนะครับแล้วก็ได้ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะครับกับกิจกรรมที่เกิดขึ้นครับเด็กๆครับสุดท้ายเลยนะครับอยากจะให้พี่หิมัสครับให้เด็กๆได้พูดกันคนละนิดละหน่อยนะครับก่อนที่จะหมดเวลานะครับว่าอยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเข้าค่ายนี้อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆครับ
ครับ อื ม
เพื่อนๆที่อาจจะยังไม่เคยเข้าค่ายนี้เลยเนี่ยอยากจะคุยอะไรกับเพื่อนๆเชิญชวนเพื่อนๆยังไงดีครับ
มา
ใครจะใครจะพูดครับ อ่าเชิญครับ
จะบอกว่ามันสนุกมาก แถมมีความรู้เยอะแยะ อยากให้เพื่อนเพื่อนมากันเยอะเยอะครับ
โอ้สนุกมากมีความรู้เยอะแยะเพื่อนๆมาเยอะๆครับผม
แล้วก็ตอนเราเลิกได้ของรางวัลแล้วก็ได้เล่นจุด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 แปลว่าว่าเล่นน้ำครับ
อ๋อครับผมได้รางวัลนะครับแล้วก็มีเล่นจุดๆๆด้วยนะครับครับนิทามครับ
ให้มาสมัครกันเยอะๆ เพราะว่ามันสนุกและมีความรู้
แล้วก็ได้ความรู้
ได้ทำได้ทำกิจกรรมต่างๆด้วย
ได้รู้ว่าว่าได้รู้ได้รู้
อ่าส่งมาพูดพูดพูดด้วยกันครับ
มาก
อ่า น้องก็ได้อยากจะฝากอะไรกับกับเพื่อนๆไหมตอนนี้พี่อุกรีเชื่อว่ามีเพื่อนๆที่มาเข้าค่ายเนี่ยแอบดูอยู่ด้วยนะครับรวมถึงผู้ปกครองเนี่ยนะครับแอบนั่งอมยิ้มอยู่ทางบ้านนะครับว่านี่ก็ลูกๆหลานๆเราทั้งนั้นไม่ใช่ใครไกลครับน้องก็ดรีครับอยากจะชวนเชิญเพื่อนๆพูดสลับกันแล้วนะครับอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับที่ได้ติดตามรับชมรายการเนี่ยให้มามีส่วนร่วมกับกิจกรรมอะไรยังไงบ้างครับน้องก็ดรีครับอยากจะฝากอะไรเชิญเลยครับนิดๆหน่อยๆครับ
ได้รับ ได้รับความรู้และความสนุก
ไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมครับทั้งความรู้และความสนุกครับดาเนียลครับ
ได้รับได้รับความรู้ของท่านนบีมากขึ้น
อืม
อืมครับ
ครับผมกิจกรรมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับเรามาเล่าในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยไม่พอจริงๆครับพี่มาร์ทเนื่องจากว่ากิจกรรมที่เราได้จัดไปนี่เยอะจริงๆนะครับเพียงแค่ระยะเวลาแค่สามวันนะครับแต่กิจกรรมเนี่ยหากว่าเราจะนับถึงกิจกรรมเนี่ยนะครับเป็นสิบเลยต้องไปพูดประโยคนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่เริ่มมาแล้วนะครับและสำหรับกิจกรรมที่เป็นค่ายหนูรักอิสลามเนี่ยนะครับมีกิจกรรมของผู้ใหญ่ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ กิจกรรมอะไรครับ
ผู้ปกครองก็มาร่วมรับฟังบรรยายครับพี่มาร์ท
ครับ
กับหัวข้อบรรยายที่น่าสนใจนะครับทั้งเปิดค่ายและก็ปิดค่ายเลยแล้วก็มีการระดมความคิดในการแก้ปัญหานะครับของเด็กๆในบ้านด้วยนะครับว่าเด็กๆติดเกมนะครับเด็กๆ ชอบดูทีวีเด็กๆชอบดูละครการ์ตูนนะครับหรืออะไรที่เป็นปัญหาของครอบครัวเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะครับก็มาระดมความคิดกันนะครับในการที่จะแก้ปัญหาในส่วนตรงนี้นะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้นเลยครับพี่มาร์ทครับ
ครับ
กับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงที่ปิดค่ายนะเออไม่ใช่ในช่วงที่ปิดเทอมนะครับช่วงปิดเทอมก็จะเป็นช่วงเปิดค่ายนะครับอันนี้คือใบหน้านะครับของเด็กๆนะครับเป็นสมาชิกชาวค่ายหนูรักอิสลามครับจริงๆแล้วสมาชิกทั้งหมดเลยมีกี่คนครับ
กี่คนครับ
หกสิบกว่าคน
โอ้โหเยอะนะ
กี่คนครับ
หนึ่งร้อยกว่าคน
เฮ้ยเกินไปแล้วนะครับรวมผู้ปกครองด้วยแน่เลยนะครับ
ใช่ไม่ใช่ ห้าสิบกว่าคนครับ
เจ็ดสิบห้าคนนะเด็กๆครับจำนวนทั้งหมดจริงๆคือเจ็ดสิบห้าคนนะครับผู้ชายเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดสี่สิบเอ็ดคนนะครับหรือ
โอ้โห
แต่แบบแบบ
สี่สิบคนนะครับ
บัง
แบ่งออกเป็นกี่กลุ่มครับ
นับพี่เลี้ยงไหม
ถ้านับพี่เลี้ยงด้วยนี่กี่คนครับ
เออประมาณเจ็ดสิบเจ็ด
แปดสิบ
เยอะครับเยอะครับเยอะมากนะครับก็ประมาณร้อยนะครับเป็นหลักร้อยเลยนะครับก็ช่วงการการนอนการอะไรกันอย่างนี้นะครับก็อาจจะมีอะไรติดขัดกันบ้างนะครับสำหรับวันนี้ครับก็นำบรรยากาศนะครับให้เด็กๆได้มาเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับและอินชาอัลลอฮ์ครับในรายการในวันถัดๆไปครับเราจะมีภาพบรรยากาศครับแดเนียลครับ
แปดสิบกว่า
ครับแบ่งเป็นสี่กลุ่มครับภาพบรรยากาศครับเราก็จะนำมาฝากกับน้องๆเรื่อยๆครับสำหรับวันนี้ครับพี่หิมาส
ครับผม
แล้วก็ทีมทีมนะครับหนูรักอิสลามครับและพี่บุคอรีคงยังต้องบอกลากับน้องๆท่านผู้ชมไปก่อนครับมาพบกันกับความสนุกอย่างนี้ได้ใหม่นะครับในวันพรุ่งนี้อินชาอัลลอฮ์ครับสำหรับวันนี้บอกลาไปพร้อมกันเลยครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์